ตัดสินใจอยู่คืนหนึ่ง เลือก ถ้าอยู่ต่อต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าพอ ต้องหันหัวเรือกลับ พอตื่นเช้ามาตัดสินใจเลย กลับบ้าน มันเคยมีความรู้สึกข้างในลึกๆมาตลอดเวลาว่าอยากกลับบ้านคำว่าอยากกลับบ้านไม่เคยหายไปจากข้างในเลยแต่เพียงแต่ว่ามันรอเวลาว่าเมื่อไหร่จะได้กลับ แต่ก่อนในใจไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ย่ารักสวนนี้ต้องดูแลสวนนี้ น้ำตาลมะพร้าวมันจะหายไปแล้ว ความสุขในวัยเด็กมันไม่มีคลองหน้าบ้านไม่มีเรือทั้งหมดทุกครั้งที่กลับบ้านมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เราเห็นสวนที่เนี้ย ผืนเนี้ยรก จะเป็นป่าอยู่แล้ว มันทนไม่ได้ ทนไม่ได้ ก็เลยกลับบ้าน คำว่าทำสวนตอนนั้นจะทำเป็นแบบโอ้โหให้สถาปนิกหนุ่มมาออกแบบเลยแบบมีน้องสถาปนิกคนนึงก็แบบเฮ้ยเราจะทำอย่างนี้ดีไหมน้องก็เขียน landscape เลยทำร่องสวนอย่างนี้จะทำเป็นแบบว่ามีจะเอาเด็กนาฏศิลป์มาด้วยจะทำการแสดงจะมีเวที ยังจะทำกิจกรรมในสวน สร้างฐานมันนั้นขึ้นมาแต่ว่าเตาตาลเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องการทำ ก็คือเตาตาลเนี่ยจะต้องอยู่ในนี้แต่ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นตาลเองเคี่ยวตาลเองคิดว่าเดี๋ยวจะชวนคนในชุมชนมาทำกันจึงเป็นภาพฝันแบบนั้น สุดท้ายพอเริ่มยกล่องสวนใหม่ถางป่าใหม่ ทำเตาตาลทำอะไรเงินหมด เงินหมดแล้วค่ะ คนขึ้นตาลหาไม่ได้ค่ะเขาไม่ขึ้นค่ะโลกของความจริงปรากฏที่นี่เขาไม่ขึ้นตาลกันแล้ว เตาตาลมีแล้วทำไงอะ ไปหาคนขึ้นตาลหลายคนมากคุยกับคนเยอะมากก็ไม่สำเร็จสุดท้ายขึ้นเอง ให้มันรู้ไปดีว่าทำไม่ได้อะ ไม่สนใจหรอกว่าจะกลัวไม่กลัว ถ้าจะทำสักอย่างก็ต้องทำได้สิ ทำไมเราจะต้อง หยุดทำสิ่งเหล่านี้เพียงเพราะไม่มีคนขึ้นตาลหรอ ขึ้นตาลขึ้นทุกวัน ขึ้นเช้าขึ้นเย็น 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 ขึ้นตาล3วันแรกเข้าโรงพยาบาลเลย
เกิดอะไรขึ้น
ปวดทั้งตัว ปวดทั้งตัว เขาบอกว่ามันเป็นธรรมดาของคนที่ไม่เคยทำ หรือแม้แต่คนเคยทำ ถ้าขึ้น3วันแรกก็จะคลั่นเนื้อคลั่นตัวจะเป็นไข้เอา เพราะมันต้องอยู่อย่างเงี้ย ขึ้นลงขึ้นลง ตอนนี้ขึ้น20ต้น ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เงี้ย มันทรมานมาก มันปวดไปหมดเลยทั้งตัว จับไข้เลย ก็ทำไปเรื่อยๆ งวงหักมั่ง งวงได้มั่ง ทำไปเรื่อยๆ ไม่มีสักวันที่จะเลิกทำ ไม่มีความคิดเลยว่าฉันจะหยุด ไม่มีเลย สนุก ทุกขั้นตอนของการทำน้ำตาลนี้ละเอียดมาก และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เข้าใจว่าทำไมคนสวนถึงเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนละเอียดละออ แล้วก็เป็นคนประณีต ทุกอย่างมันมีรายละเอียดของมันหมด เรียนในมหาวิทยาลัยไม่ได้ ไม่เหงาแต่สงบ จริงๆแล้วนี่คือวิธีการปฏิบัติ ที่เป็นจริงกับการทำงาน เราไม่ต้องนั่งหลับตา แต่เราอยู่กับทุกขณะจิตที่เรากำลังทำอยู่ นี่คือสิ่งที่มีค่าล้ำค่าที่สุดที่ปู่ย่าตายายทิ้งไว้ พี่รู้สึกว่า พี่พบขุมสมบัติ มีความคิดว่าอยากให้น้ำตาลมะพร้าวเนื้อแท้กลับมา การที่เราจะต้องแบบทำอยู่คนเดียวรวยอยู่คนเดียวไม่ใช่หนทาง ยังยืนยันว่าไม่ใช่ อย่างทำน้ำตาลเนื้อทราย ถ้ามีเตาตาลไหนอยากจะทำจะไปบอกเลยทำแบบนี้แบบนี้ มีคนบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวระวังโดนขโมยนะไม่เป็นไรจะไปสอนด้วย ไม่ได้อยากจะเก็บไว้คนเดียว ไม่ได้ทำเพราะจะรวย แต่ทดลองทำด้วยตัวเองเพื่อให้เป็นและบอกต่อได้ นั้นการขยับเขยื้อนขยายเนี่ยมันจะออกไปในรูปแบบที่มันเป็นธรรมชาติมาก เช่น เราไปชวนเตาที่เรารู้จัก ทำน้ำตาลมะพร้าวเนื้อแท้ อย่างที่เราทำโครงการยิ้มทางน้ำตาล คนแก่ๆที่ทำอยู่ทุกวันนี้อีกไม่ถึง10 ปีก็หมด คนเดียวที่จะกลับมาทำได้คือคนรุ่นที่เด็กกว่าเรา ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมดเลย ให้เด็กรุ่นใหม่เอาเทคโนโลยีเข้ามา คือการทำสวนใช้เทคโนโลยีไม่ได้ แต่การขายใช้เทคโนโลยีได้ ไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางได้ ถ้าทำได้สวนกลับมา ท้องร่องกลับมา ลำปะดงกลับมา ข้อดีอยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่แม่กลอง อยู่ที่จังหวัดของเรา ยังคงรักษาภูมิศาสตร์แบบนี้ไว้ได้ คือสวนยกล่องที่รองรับน้ำได้ทั้งจังหวัด น้ำก็จะไม่ท่วม เมื่อนั้นแผ่นดินตรงนี้ก็จะมีให้พวกเธออยู่ไง